ข้าวอยู่เลยฟ้า
เคี้ยวข้าวให้หมดเลยถ้าไม่เคี้ยวก็คายออกมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินแล้ว อ้าวลนอีก ถ้าเขาไม่กินแล้วก็คือให้เขาคายออก ถ้าอมนี่แปลว่าไม่กินแล้ว ไม่กินข้าวก็คายออกมา คาย ไม่ให้นอนอมข้าว
เขาไม่ทำฟ้า
ถ้าไม่คายบีบคอเลย แล้ว คายข้าวออกมา คายข้าวออกมา ไม่คายเดี๋ยวยกขานะแล้วจะมาร้องปวดขานะคายออกมาเดี๋ยวนี้เลย ต้องกินยาแล้ว อ้าวจะคายหรือไม่คาย ถ้าไม่คายก็เคี้ยวแล้วกลืนเข้าไปจะเอายังไง เห็นไหมพอมีคนอื่นอยู่แล้ว ดูน้ำ แล้วเคี้ยวดิ เข้าใจความดื้อหรือยัง
ทำยังไง
บีบคอก็ไม่คาย ดุก็ไม่คาย นี่แหละอย่างนี้แหละถ้าจ้างคนเขามาดูเนี่ยเขาทุบเลยนะ ที่เขาทุบคนแก่ทุบทุบทุบอ่ะ กลับมาแขนหักขาหักนี่แหละเขาเป็นอย่างนี้แหละ ดื้ออ่ะ จะเคี้ยวหรือจะคาย ฮะ ถามว่าจะเคี้ยวหรือจะคาย อ้าปากนี้หมดยัง คายออกมาโอ้ เอากระดาษทิชชู่คายออกมา
ไหนไหม
คาย ไม่คายก็จับปากอ้าแล้วก็ล้วง
ไม่เป็น ต้องให้
ไม่ใช่โอ้เอากระดาษทิชชู่
ยักษ์ นั่นแต่ชื่อนั่นฟ้าพับอยู่
ไม่โอ้เอากระดาษทิชชู่กลางเดี๋ยวป้ามีวิธีทำให้คาย
ไม่เอาไม่เอาฟ้าทำดีกว่าล้วงดีกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ จะคายไม่คาย เอากระดาษทิชชู่ไปเอ้า ต้องมาตรงนี้ทำไมเนี่ย